สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้เก่ามาแชร์ก็จะพาพี่น้อง FC ตาม ต่อแนวทางตัวเลขของพ่อชนินเด้อครับพี่น้องที่พี่น้อง FC หลายท่านก็รอคอยครับพี่น้องเนาะเลขชุด 3 ตัวตรงโต๊ดครับผม ครับ สองคลิปที่ผ่านมาเก่ามาแชร์ก็ได้ลงไปก็มี เลขไม่น่าลงทุนครับพี่น้องเนาะของพ่อชนินครับ ก็ถือว่า เอาอยู่ครับพี่น้องเนาะสายบนครับ แล้วก็เลข ชุดล็อก 2 ตัวบนล่างครับพี่น้องเนาะเก่ามาแชร์กันลงไปแล้วเด้อครับพี่น้องครับ คลิปนี้ครับผมอย่าเผลออย่าพลาดครับพี่น้องพ่อชนินจับชุดเต็มให้3ตัวตรง3ตัวโต๊ดครับ ไปรับชมรับฟังนำกันเด้อครับพี่น้องแนวทางตัวเลขกับ พ่อชนินครับพี่น้องเนาะครับ สำหรับตัวเลขของพ่อชนินครับเพิ่นจะมีทั้งชุดเต็มครับพี่น้องเนาะ3ตัว แล้วก็ชุดที่เพิ่นคัดให้พร้อมเด้อครับผมครับพี่น้อง FC มีตัวเด่นตัวชน ดึงออกมาเด้อครับพี่น้องถ้า พี่น้อง FC มีตัวเด่นตัวชนครับพี่น้องเนาะหรือว่าจะพิจารณาเบิ่งไปนำ ตัวเลขที่พอดึงออกมาก็ได้เด้อครับพี่น้องครับ ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังตัวเลขกับพ่อชนิน เก่ามาเชียร์ก็ขอขอบพระคุณพ่อเด้อครับผมครับไปรับชมรับฟังเลขพ่อชนินชุด3ตัวกันเลยครับ
สวัสดีครับ
พ่อชนินครับเก้ามาเชียร์สวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับก้าวมาเชียร์
ครับพ่อครับ ก็มาตามต่อนะพ่อครับผมครับ สำหรับ
ครับ
คลิปนี้ก็จะเป็นเลขชุด3ตัวใช่ไหมครับผม
ครับใช่ครับสามตัวตรงโต๊ะนะครับ
ครับ 3ตัวตรงโต๊ะเด้อครับพี่น้องครับ ครับ ก็พอดีพ่อน่าจะส่งมาในไลน์แล้วนะครับผม ครับ
ครับใช่ครับส่งไป
ครับ
ที่ไลน์นะครับ
ยังไม่ได้ดูเลยพ่อรีบโทรมาก่อน <laughs> ครับ
ครับส่ง
เอาพ่ออธิบายได้เลยครับผมครับสำหรับ3ตัวตรงโต๊ดครับผม
ครับสามตัวตรงโต๊ะนี่มันจะมีทั้งหมด85ชุดนะครับ
อ๋อเหมือนเดิมนะพ่อนะครับผม
ครับมันจะได้85ชุดเหมือนเดิมนะครับทีนี้ผมจะดึงเด่นออกมา
ครับ ครับผม
ดึงเด่นออกมาด้วยเลข1238ที่วางไว้นะครับ
อ๋อครับผมที่ คลิปแรกครับผมคลิปก่อนหน้านี้ 1238ครับ
ครับใช่ครับ ครับ1238มันจะได้66ชุดนะครับ
ครับจะเหลือ 66ชุด
ครับ ทีนี้ผมจะตัดเด่นออกมา ด้วยเลข12นะครับ
ครับผม
ครับ
ที่ติด1 กับ2
เลขที่มีครับเลขที่มี1กับ2นี้
ครับ
ผมจะ สี่เหลี่ยมไว้นะครับ
อ๋อครับผม
ครับมันจะเป็นเลขเด่นของผมเลยครับงวดนี้
ครับ
ครับเลข1กับเลข2
จะเหลือประมาณกี่ชุดครับพ่อ
เหลืออยู่ประมาณ39ชุดนะครับ
39ชุดเด้อครับพี่น้องติด1กับ2ครับผม
ครับ ถ้าเรา เน้นเป็นเลขหลักอย่างหลัก5หลัก6หลัก7อย่างเงี้ยมันก็จะน้อยลงมาอีกนะครับ
เพราะว่า ชุดเด่นบนอีกชุดหนึ่งของพ่อคือ5 6 7ใช่ไหมครับผมครับ ก็คือถ้าไปเทียบตรงนั้นก็จะลดลงมาอีกใช่ไหมครับ
ครับครับ
ความหมายนี่
ครับอย่างกรณีว่า งวดนี้ผมจะเด่นไปที่เลข7กับ เด่น7รอง6นะครับ
ครับ
ครับถ้าผมจะเอาเลข7อย่างเดียวมันก็จะน้อยชุดลงมาอีกนะครับ
เด่น7รอง6เด้อครับพี่น้องครับ
ครับใช่ครับ
ก็คือ จะน้อยลงไปจาก39ชุดอีกเด้อครับผม ครับ
ครับใช่ครับ
นี่นะครับพี่น้อง
นี่ยัง ครับยังไม่รวมเลขดับเลขอะไรนะครับ
ยังไม่รวมเลขดับของ พี่ประกายหรือว่าพ่อสำเนียงหรือว่าของพ่ออีกใช่ไหมครับผม
ครับใช่ครับ
ครับ
นี่พูดถึงโดยรวมชุดเต็มนะครับ
ครับพี่น้อง FC บางทีก็อยากได้ชุดเต็มอย่างนี้แหละพ่อครับผม น่าจะมีวิธี คิดวิธีตัดของแต่ละท่านครับผม ครับ
ใช่ครับ ผมเห็นด้วยนะครับชุดเต็มนะครับเพราะว่าบางครั้งเนี่ยผมตัดออกมามัน
ครับ
ก็ผิดมันก็มีนะครับ
ใช่ครับพ่อ
ครับแต่ถ้า FC ได้เห็นชุดเต็มนะครับบางคนเขามีความสามารถนะครับ
ครับ
บางครั้งจะเอาเลขไอ้แต้ม3ตัวบนนะครับมาจับ
มีหลายแบบนะพ่อเนาะ
ครับใช่ครับไอ้นั้นผมก็โอเคด้วยนะครับไอ้แต้ม3ตัวบนนะครับ
ครับ
ถ้าแต้มแม่น ถูกแน่นอนครับ
แต้มรวม3ตัวครับผมถ้าแต้มแม่นก็โอเคเลยนะพ่อ
ครับใช่ครับ
ครับ โอ้มีหลายวิธีเด้อครับผม ครับ แต่ว่ายังไงก็จะลงชุดเต็มไปให้พี่น้องดูครับผมแล้วก็พ่อก็จะมีชุดเน้นในกรอบแดงนะครับผม ถ้าเน้นลึกลงไปก็คือติด1กับ2ครับผมครับ
ครับใช่ครับติด 1กับ 2
ถ้าลึกลงไปอีกครับถ้าลึกลงไปอีกก็คือติด7กับ6ด้วยครับผม ครับ จะประมาณนี้ได้ครับผม
ครับ ครับใช่ครับ
เลขชุดครับ
ส่วนหลักร้อยของผมนี่มันงวดนี้มันชนกันเยอะนะครับมันชนกัน7ตัวแต่ว่ามันก็มีไอ้ดับร้อยตัดออกมาเหลือ5เหลือ5ตัวนะครับ
หลักร้อย5ตัวครับพ่อ
ครับเดี๋ยวผมจะ มันจะมี1 2 3 6 7 9 0นะครับ
1 2 3 6 7 9 0
ครับส่วนดับหลักร้อยก็มี2 4 7ครับ
2กับ7ออกไปแล้วครับพ่อเนาะ
ครับใช่ครับมันก็จะเหลือ5ตัวนะครับ
1 3 6 9 0ครับผม
ครับใช่ครับ
หลักร้อยครับ ลองเบิ่งครับพี่น้องเนาะ หลักร้อยของพ่อ12690ครับ
งวดนี้น่าจะได้เฮยกช่องนะครับ
โอ้ <laughs> ขอให้เป็นอย่างนั้นครับพ่อครับ
<laughs> ครับเพราะว่าเลขชนกันที่1กับ2นะครับ
เลขชนกันที่1กับ2เด้อครับผม
ครับทีนี้มันก็จะเหลืออะไรมันก็เหลือ61
ชนกัน
62 71 72 51 52นะครับมันก็จะเหลือประมาณเนี้ยครับ
ครับก็คือ
ครับ
หลักร้อยที่ว่าพ่อดับ2นี่คือมันต้องไปหน่วยกับ10ใช่ไหมพ่อ มันจะไปอยู่ตรงนู้น หลัก
ใช่ครับประมาณนั้นนะครับ
ครับ ลองเบิ่งเด้อครับพี่น้อง ครับ12690ครับผมหลักร้อย พ่อการันตีเมื่อกี้ได้ครับผม ยังไงก็ต้องติด1กับ2ครับพี่น้องเนาะต้องมีให้เห็น แต่ว่ารอดูเลขแม่ค้าอีกรอบหนึ่งเด้อครับพี่น้อง ถ้าชนกันนี่ก็ มั่นใจได้เลยเนาะพ่อเนาะ
ครับ <laughs> แต่ผมว่าผมมั่นใจครับงวดเนี่ยไอ้ 1กับ2เนี่ยครับ
<laughs> ครับ ครับ ครับ
ครับ1กับ2เนี่ยยังไงผมว่ายังไงก็ต้องมีนะครับ
ครับ เอานี่ก็เป็น แนวทาง3ตัวตรงโต๊ดครับผม ครับ ก็อธิบายให้พี่น้อง FC ฟังเลยเด้อครับผมชุดเต็ม85ชุดครับผม ครับ พ่อก็ ตีกรอบไว้ที่66ชุดใช่ไหมพ่อ
ตีกรอบไว้39ชุดนะครับ
39ชุดโทษทีครับผม
ครับ
39ชุดครับ ตีกรอบ
จะมีเฉพาะเลข1กับเลข2นะครับ
ครับที่ติด1กับ2ครับ ถ้าพี่น้อง FC มั่นคงในเลขเด่น5 6 7ก็ พ่อก็ตัดเหลือ7กับ6นะครับผมครับก็เอาไป เทียบในชุด3ตัวอีกรอบก็ได้ครับพี่น้องอาจจะได้ลดลงไปอีกครับ ครับ พิจารณาเบิ่ง
เดี๋ยว ครับเดี๋ยวขออีกนิดนึงนะครับ
ครับพ่อ
อย่างสมมุติว่า FC ชอบเลข5นะครับสมมุตินะครับ
ครับ ชอบเลข5ครับผม
คื อเราก็จะดูแค่เลข5นะครับมันจะมีอยู่ประมาณ36ชุดนะครับเลข5
ครับ
อย่างชอบเลข6มันก็จะมีอยู่36ชุดชอบเลข7มันก็จะมีอยู่36ชุดนะครับ
อ๋อครับ
ครับมันจะอยู่ถ้าสมมติว่า FC ชอบ6มาแน่ๆหรือ7มาแน่ๆเราก็เอาแค่เลข6อย่างเดียว หรือเลข7อย่างเดียว
ครับ
นั่นแหละครับมันจะมีแค่36ชุดนะครับ
ไปเบิ่งนำกันได้ครับพี่น้องพอดีเก่ามาเชียร์บ่ได้เบิ่งในไลน์ที่พอส่งมาครับผมเดี๋ยวเก่ามาเชียร์สิขึ้นให้ครับพี่น้องเนาะครับ ก็ ลอง มาโค้งสุดท้ายอีกครั้งหนึ่งครับพี่น้องครับผม แต่ว่า 85 ชุดนี้ทิ้งไม่ได้ครับพี่น้องเนาะทิ้งไม่ได้ครับผมพี่น้องต้องเห็นนำต้องได้ดูกันทั่วหน้าครับผมเพราะว่า พี่น้อง FC มีวิธีตัดหลายแบบครับผมครับ เอาพ่อครับ ก็มาเชียร์ก็จะรบกวนพ่อเท่านี้เด้อครับผม
ครับ
ครับเจอกันอีกทีก็ประมาณวันที่ 30ใช่ไหมพ่อ
ไม่เดี๋ยวอีกวันสองวันนะครับ เพราะว่าต้องสรุปนะครับ
อ๋อสรุปก่อนเลขแม่ค้าใช่ไหมครับ
ครับใช่ครับสรุปก่อนเลขแม่ค้านะครับ
โอเคครับพ่อ ครับ สรุปก่อนอีกครั้งหนึ่งเด้อครับพี่น้องแต่ว่าเลขแม่ค้าก็30ครับผมครับ
ครับใช่ครับ
วันนี้ทำงานไหมพ่อวันนี้
อ๋อทำตอนนี้ทำอยู่นะครับ
อ๋อครับผมครับเอาก้าวมาเชียร์ก็จะ รบกวนเวลาทำงานพ่อเท่านี้เด้อครับผม
ครับ
ขอบพระคุณพ่อชนินครับผมงวดนี้ก็ขอให้พี่น้อง FC ได้โชคได้ลาภไปกับพ่อชนินอีก ไปเรื่อยๆเด้อครับพ่อครับผม
ครับ
ครับพ่อสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
เอาครับพี่น้องครับผมครับก็เป็นแนวทางตัวเลข3ตัวตรงโต๊ดครับพี่น้องหลายท่านก็ รอคอยอยู่ครับผมครับอย่าว่าเลขหลายได้อครับพี่น้องครับเพิ่นก็ ให้มาแบบนี้ พี่น้อง FC หรือว่าผู้เพิ่นเบิ่งเป็นเพิ่นก็ได้โชคได้ลาภครับพี่น้องเนาะ ค่อยๆเบิ่งค่อยๆแกะเด้อครับผมครับ เอาถ่ายคลิปนี้เก่ามาเชียร์กะขออวยพรให้พี่น้องสุขูสุขคนที่เขามารับชมรับฟังตัวเลขกับเก่ามาเชียร์น้ำเชียร์หรือว่าอูน้ำชัยถูกหวยและเงินไปน้ำกันเด้อครับพี่น้องครับ1 ตุลาคม 66ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ